วัดกลางวรวิหาร (พระอารามหลวง) เป็นเจ้าภาพพิธีทำบุญสัตตมวาร งานบำเพ็ญกุศลศพครบ เจ็ด วัน พระครูสุพัฒนกิจจาทร พระครูตี๋ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหาร อดีตเจ้าคณะ สิบเอ็ด ที่ศาลาหนึ่งสำโรงทอง วัดกลางวรวิหาร (พระอารามหลวง) ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ พระเดชพระคุณพระราชสมุทรวัชราจารย์ หรือเจ้าคุณบุญสืบ เจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหาร (พระอารามหลวง) เป็นเจ้าภาพพิธีทำบุญสัตตมวาร งานบำเพ็ญกุศลศพครบ เจ็ด วัน พระครูสุพัฒนกิจจาทร พระครูตี๋ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหาร อดีตเจ้าคณะ สิบเอ็ด โดยได้รับความเมตตาจากพระเทพวชิราภรณ์ โสรัตมหาโสรโจ รองเจ้าคณะภาคสิบ เจ้าอาวาสวัดสวนพลู กรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ พระครูปลัดสมชายปัญญาสิริ พระน้องชาย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางวรวิหารคณะสอง จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรม และนายพลากรเทศนำ นายกพุทธสมาคมจังหวัดสมุทรปราการ มัคคนายกวัดกลาง จุดเครื่องทองน้อยหน้าหีบศพ พระราชมหาเจติยาภิบาล ต่อศักดิ์สุนทรวาที เจ้าคุณโต้ง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม นำคณะพระสงฆ์สิบ